วัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม miZoRu นะครับ วันนี้ก็มีอีเวนต์ตัวละครใหม่เข้ามาเป็นตัวละครประจำเดือนโดมินินะครับผมวิธีการตามหาก็ไม่ยากเท่าไหร่เนาะเราไปดูความสามารถของน้องโดมินิและ costume สองเวอร์ชั่นของน้องกันดีกว่าครับ มาดูกันที่ตัวละครนะครับผมสำหรับตัวละครใหม่โดมินิความสามารถนะครับผมทักษะที่หนึ่งเมื่อฉันหรือฝ่ายตรงข้ามทอยลูกเต๋า double นะครับจะชาร์จพลังงานแล้วก็ถ้าชาร์จพลังงานได้สองขั้นเนี่ยหรือฉันถูก debuff อะไรก็ได้เนาะจะเป็นหุ่นไล่กาหุ่นกระบอกนะครับ debuff หัวใจเต้นแรง debuff อะไรก็ได้นะครับเราก็จะสร้างสภาพอากาศพายุฝนฟ้าคะนองเนาะแต่ไม่ต้องกลัวนะครับเราไม่ถูก debuff ไม่เป็นไรนะครับเพียงแค่เราทอย double สองครั้งก็จะสร้างสภาพอากาศนี้ได้เช่นกันนะครับสภาพอากาศนี้ทำอะไรได้เนาะสำหรับสภาพอากาศ พายุฝนฟ้าคะนองนะครับสภาพอากาศนี้เป็นส่วนหนึ่งของฤดูวสานะนะครับในขณะที่ฤดูวสานะปัจจุบันเป็นพายุฝนฟ้าคะนองนะครับทักษะต่อไปนี้จะสามารถที่จะแสดงผลได้นะครับยังไม่พอเนาะเอ่อก่อนที่จะแสดงผลเนี่ยในตอนนี้นะครับเราก็จะลบเอฟเฟกต์พื้นที่สิ่งติดตั้งสิ่งอัญเชิญแล้วก็หลุมดำและอื่นๆด้วยทั้งหมดทุกอย่างลบแม่งหมดเลยนะครับออกเนาะลบออกให้หมดเลยนะครับยกเว้นนะครับตัวละครนั้นจะมี skill ฤดูวสานะนะครับตัวละครนั้นก็จะไม่ถูกลบเนาะ ก็คือถ้าตัวเราเนี่ยมีฝนฟ้าคะนองก็คือมีฤดูวสานะเช่นกันนะครับเอฟเฟกต์พื้นที่สิ่งติดตั้งอะไรก็ตามที่เราติดตั้งไว้นะครับก็จะไม่ถูกลบออกไปเนาะ แล้วก็ skill ที่จะแสดงผลนะครับผมก็ ก็จะเป็น เอ่อไม่สามารถป้องกันการอัญเชิญเคลื่อนย้ายจากตัวละครที่มี skill นะครับเอ่อฤดูวสานะเนาะ ยกเลิกการใช้ skill debuff นะครับยกเว้นตัวละครที่มี skill ฤดูวสานะเนาะ ยกเลิกการใช้ skill เอฟเฟกต์พื้นที่นะครับยกเว้นตัวละครที่มี skill ฤดูวสานะยังคงแสดงผลได้นะครับ ก็คือป้องกันอัญเชิญเคลื่อนย้ายไม่ได้นะครับผม แล้วก็ใช้ debuff ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่ไม่ได้นั่นเองสำหรับสภาพอากาศนี้ ถามว่ามันดีไหมล่ะใช้ debuff ใช้เอฟเฟกต์เอ่อพื้นที่ไม่ได้ ก็ ต้องบอกก่อนว่าตัวน้องไม่มีเอฟเฟกต์พื้นที่การที่ไม่มีเอฟเฟกต์พื้นที่เอ่ออยู่บน map เลย มันก็เป็นการที่เราจะไม่ถูกขวางในการเดินของเรานะครับอืม อันนี้เป็นข้อดีหนึ่งข้อนะครับก่อนที่ยังไม่เห็นความสามารถอื่นเลยเนาะ ดูความสามารถให้หมดก่อนนะครับค่อยไปพิสูจน์กันนะครับโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับยกเลิกการเรียกจากฝ่ายตรงข้ามนะครับยกเลิกการเรียกคืออะไรเนี่ยทุกคนรู้เนาะก็คือ skill เอ่อ บัตรเชิญปาร์ตี้อะไรพวกนี้ที่มีการเรียกนะครับ หรือว่า เอ่อ อะไรอะ ชูริเคนนะครับที่เรียกเนาะ แล้วก็โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเลิกไจโรนะครับ จากฝ่ายตรงข้ามเนาะ ไจโรคืออะไรบ้าง อ่า ไจโรก็จะมีดึงไจโร เรียกไจโร แล้วก็เตะไจโรนะครับ skill พวกนี้เนาะ ที่เป็นไจโรพวกนี้ ถ้ามันแสดงผลเนี่ย เอิมเราก็จะยกเลิก มันก็จะไม่ส่งผลกับเรานั่นเองนะครับ อันนี้คือตัวละครที่มียกเลิกไจโรตัวอื่นๆใช่ไหม แต่เราจะดูว่า เอิ่ม ตัวอะไรที่กระทำไจโรกับเราบ้าง เรียกไจโรเหรอ อ่ะ อย่างเรียกไจโร จริงๆไจโรมีสามอันเนาะ คือ อืม ไจโร การยกเลิกไจโรเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีนะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยไจโรค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ และมันไม่สามารถป้องกันได้ การที่มีการยกเลิกเนี่ย ก็ทำให้มันไม่สามารถแสดงผลกับเราได้นะครับ ดูอย่างจี้เครื่องรางนะครับ ที่มีไจโรเนี่ย ก็ถือว่าเยอะอยู่ไหม ที่มีเรียกไจโร อืม มันมีหลาย หลายไจโรไง จี้พวกนี้ก็จะมีโอกาสที่เราจะป้องกันมันได้แล้วเนี่ย นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับการยกเลิกไจโร ถือว่าเป็น skill ที่ดีเลยนะ แต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มีโอกาสที่จะไม่ออกเหมือนกัน ในขณะที่ทอยลูกเต๋านะครับ โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถเลือกด้านหน้าหรือว่าด้านหลังนะครับ ในตอนนี้ก็จะเลือกเดินภายในระยะที่ทอยนะครับ ก็คือสามารถเลือกทอยได้ว่าจะทอยไปข้างหน้าหรือทอยไปด้านหลังนะ แล้วก็ทอยได้ สิบสอง สามารถเลือกเดินไปแค่ สอง ได้นะครับ อืม หรือว่าระยะ ระยะ เอิ่ม หนึ่งถึงสิบสอง อ่ะ ภายในระยะหมดเลยเนาะ เลือกเดินภายในระยะ ในทุกคนน่าจะเข้าใจนะครับ แต่การเดินนะครับ สามารถถูกกีดขวางได้ด้วยการ เอ่อ การอะไรนะ การดักจับนะครับผม การดักจับ หรือว่า เอิ่ม การเดินผ่านแล้วบังคับย้ายไปเกาะร้างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะถูก เอิ่ม กระทำนะครับ ก็เหมือนการเดินก็คือลักษณะเดียวกับการทอยลูกเต๋านะครับ มันก็เลยถูกกระทำเช่นเดียวกับการทอยลูกเต๋าเนาะ แต่จะไม่ได้รับผลกระทบจากการเนรเทศไปเกาะร้างนะครับ เพราะว่าไม่ใช่การเคลื่อนย้ายโดย skill นั่นเองเนาะ การเดินไม่เท่ากับเคลื่อนย้ายโดย skill นะครับ เมื่อตกพื้นที่ที่มีสิ่งก่อสร้างนะครับ โอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัญเชิญวิญญาณหน่วยสอดแนมไปยังพื้นที่ที่เลือกนะครับ นี้ อันนี้จะคล้ายๆอนุบิสเลยวิญญาณหน่วยสอดแนม แต่จะมีอะไรเพิ่มเติมมาใหม่นะครับ แต่โดยรวมแล้วจะยังคงคล้ายเดิมนะครับ อ่ามาดูกัน เมื่ออัญเชิญวิญญาณหน่วยสอดแนมแล้วนะครับ อธิเสสถิสุญญตาจะถูกสร้างขึ้นมาอัตโนมัติ เออ อธิเสสถิสุญญตานะครับ ก็คือบันไดสู่ปรโลกเนาะ สามารถมีวิญญาณหน่วยสอดแนมได้สูงสุด ห้า ตัวนะครับ แต่เราต้องไปดูนะครับว่าอธิเสสถิตสุญญตาเนี่ยคืออะไรเนาะ อ่า เข้ามาดูในนี้เพื่อความชัดเจนนะครับ นี่ อ่า มีวิญญาณหน่วยสอดแนมได้ ห้า ตัวแล้วไงต่อ วิญญาณหน่วยสอดแนมจะแสดงผล อ่า ตรงนี้ก็จะมาเชื่อมต่อกับตรงนี้นะครับ จะแสดงผลเมื่ออะไรอ่ะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามหรือฉันหรือทีมนะครับ ทำการผ่าน คำว่าผ่านคำนี้หมายถึงการตกแล้วก็ผ่าน ตกที่พื้นที่ เอ่อ พื้นที่สุดท้ายอ่ะ พื้น พื้น พื้นที่สิบสองก็ถือว่าโดนด้วย อ่ะ เช่น เห็น ไม่ มันไม่เห็นภาพใช่ไหมล่ะ อ่ะ ต้องทำให้เห็นภาพโดยการวาดรูปนะครับ อ่า อันนี้เป็นบล็อก อ่ะ บล็อกอีกแล้ว อ่ะ วาดเป็นบล็อกอีกแล้ว ไม่รู้จะวาดอะไรวาดบล็อกไปก่อนนะครับ นี่ อ่า ตรงนี้ใช่ไหม อันนี้ฝ่ายตรงข้ามอยู่ตรงนี้ อยู่บล็อกนี้ เนี่ย อยู่บล็อกนี้ วาดอะไรวะเนี่ย ฝ่ายตรงข้ามอยู่บล็อกนี้นะครับ อ่ะ เราทอย อันนี้เป็นเรา เราสีเหลือง อ่ะ เราสีเหลืองก็ได้ เราทอยมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เราทอยได้หก ชึบชึบตกที่ฝ่ายตรงข้าม อ่ะ ตรงนี้ก็นับว่าผ่านนะครับ อยู่ตำแหน่งเดียวกันก็นับว่าผ่าน คำว่าผ่านหมายถึงผ่านหรือตกนะครับ สำหรับเกมนี้เนาะ โอเค ประมาณนี้ ทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่ะ น่าจะเข้าใจกันนานแล้ว ทำไมเพิ่งมาอธิบายเนาะ อืม เมื่อฝ่ายตรงข้ามฉันหรือทีมเนี่ยผ่านวิญญาณหน่วยสอดแนมนะครับ สามารถป้องกันได้ด้วยโล่จุดเริ่มต้นเนาะ super shield แล้วก็การ เอ่อ เอ่อ การผ่านด้วย skill สามารถผ่านได้นะครับ ผ่านด้วย skill คืออะไร skill ออกเกาะอะไรพวกนี้ skill skill ทอยลูกเต๋าต่ออีกหนึ่งครั้งแบบเนี้ยสามารถผ่านได้นะครับ อืม ต่อมานะครับผม เรารู้แล้วว่าวิญญาณสอดแนมแสดงผลอย่างไร แล้วจะแสดงผลแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น ถ้ามันแสดงผลแล้วนะครับ วิญญาณหน่วยสอดแนมแสดงผลแล้วนะ จะใช้ debuff หุ่นกระบอกนะครับ กับฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดในแถว แถวนี้คือแถวไหน แถวที่ เอ่อ ฝ่ายตรงข้ามฉันหรือว่าทีมที่กระทำให้มันแสดงผลนะครับ แถวที่อยู่เนาะ อ่า จากนั้นก็จะอัญเชิญเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่อธิเสสถิตสุญญตา สำหรับการอัญเชิญเคลื่อนย้ายเนี่ยจะอัญเชิญเคลื่อนย้ายฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ฉันนะครับ ในกรณีที่เราหรือว่าฉันเนี่ยเป็นคน เอิ่ม ที่ ทำให้วิญญาณหน่วยสอดแนมแสดงผลนะครับ เราก็จะเคลื่อนย้ายไปก่อนนะครับ เราหรือว่าฉันเนี่ย ฉันจะเคลื่อนย้ายไปที่อธิเศษสถิตสุญญตาก่อน แล้วก็ฝ่ายตรงข้ามจะย้ายตามมาทีหลังนะครับ อืม หรือในกรณีที่ฝ่ายตรงข้ามตกเองนะครับ ฝ่ายตรงข้ามตกเอง เราก็จะย้ายไปก่อนอยู่ดีนะครับ แล้วฝ่ายตรงข้ามถึงจะย้ายตามมาเนาะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับอธิเศษสถิตสุญญตา แล้วก็วิญญาณหน่วยสอดแนมนะครับ มาดูอธิเศษสถิตสุญญตานะครับผม ก็คือเมื่ออัญเชิญอนุบิสหรือวิญญาณหน่วยสอดแนมแล้วเนี่ย อธิเศษสถิตสุญญตาเนี่ยจะถูกสร้างขึ้นอัตโนมัติในพื้นที่ที่แพงที่สุดของเจ้าของอนุบิสหรือวิญญาณหน่วยสอดแนมนะครับ แล้วก็เมื่ออนุบิสหรือวิญญาณหน่วยสอดแนมถูกลบออกทั้งหมดนะครับ อธิเศษสถิตสุญญตาก็จะถูกลบออกไปด้วยเนาะ เมื่ออธิเศษสถิตสุญญตาถูกสร้างขึ้นนะครับ เอฟเฟกต์พื้นที่สิ่งติดตั้งหลุมดำ และก็สิ่งอัญเชิญทั้งหมดในแถว เอ่อ ทั้งหมดบนพื้นที่นั้นน่ะจะถูกลบออกพื้นที่อธิเศษสถิตสุญญตานะครับ แล้วก็จะไม่สามารถสร้างเอฟเฟกต์พื้นที่สิ่งติดตั้งหลุมดำและสิ่งอัญเชิญได้บนพื้นที่อธิเศษสถิตสุญญตานะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่แบบไม่มีอะไรมาสร้างบนนั้นได้เลยนะครับ แล้วก็เมื่อเจ้าของอนุบิสหรือวิญญาณหน่วยสอดแนมสร้างอนุบิสหรือวิญญาณหน่วยสอดแนมใหม่นะครับ ตำแหน่งอธิเศษสถิตสุญญตาก็จะถูกรีเซ็ตนะครับ ก็คือถ้าเอิ่มถูกถูกรีเซ็ตนับหาพื้นที่ที่แพงที่สุดใหม่ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับวิญญาณหน่วยสอดแนมนะครับ แต่มันเก่งมากนะครับสำหรับ <laughs> ตัวนี้เนาะ อืม มันมีอัญเชิญเคลื่อนย้าย ซึ่งเราก็มีสภาพอากาศที่ เอิ่ม ทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถที่จะป้องกันอัญเชิญเคลื่อนย้ายได้ใช่ไหม เนี่ยสภาพอากาศเรา อืม ไม่สามารถป้องกันอัญเชิญเคลื่อนย้ายนะครับ ก็คือเราสามารถอัญเชิญเคลื่อนย้ายฝ่ายตรงข้ามได้สบายๆ โดยที่เขาป้องกันไม่ได้นะครับ แต่ super shield ป้องกันได้อยู่เด้อ อืม ประมาณนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับตัวละครใหม่เนาะ โดยรวมแล้วเป็นตัวละครที่เล่นสนุกนะ มี skill ที่ครบเครื่องนะครับ แต่ยังอ่าน skill ไม่หมดเลยเนาะ <laughs> ทักษะ costume นะครับ เมื่อเริ่มต้น turn ของฉันโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกพื้นที่สร้าง landmark และเดินเนาะ ดีนะครับ ดี เดินไปไหน เดินไปดูดเขาเหรอ เดินไปทำอะไร เดินไปลงอธิเศษสถิตสุญญตาเอง แล้วก็อัญเชิญเขาไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นให้ดูเพราะว่าตัวนี้เราต้องปิดอยู่แล้วนะครับ อ่า เรามาดูที่ costume แฟชั่นของตัวละครนี้นะครับผมมี สอง เวอร์ชั่น สี่ รูปแบบนะครับ ก็มีเป็นเวอร์ชั่น หนึ่ง กับเวอร์ชั่น สอง นะครับ costume original กับ costume คุกกี้แม่มด มาดู costume คุกกี้แม่มดนะครับผม สอง เนาะ อ่ะมาดูอันที่สองก่อน เมื่อเริ่มต้น turn ของฉันนะครับ โอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกพื้นที่สร้างแลนด์มาร์คและเดินนะครับ และเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ล็อกค่าผ่านทางที่ถูกคูณโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละเว้นการยกเว้นค่าผ่านทางของฝ่ายตรงข้าม เมื่อฉันตกสกายแลนด์ของฉันโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่ซุ่มโจมตีกับพื้นที่สี่ช่องด้านหน้าและด้านหลังรวมถึงพื้นที่ที่ตกด้วยนะครับ รวมกันก็จะเป็น หนึ่ง สี่ แปด เก้า นะครับ เก้า พื้นที่เนาะ หน้าสี่หลังสี่ที่ตกหนึ่งนะครับ ซุ่มโจมตีคืออะไร ซุ่มโจมตีก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ซุ่มโจมตีเนี่ยทำการล็อกเป้าหมายนะครับ ฝ่ายตรงข้ามเนาะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามที่ถูกล็อกเป้าหมายแล้วเนี่ย ก็จะบังคับย้ายเอ่อไปยังพื้นที่ที่แพงที่สุดของพื้นที่ซุ่มโจมตีโดยการบังคับย้ายไปยังพื้นที่ในครั้งนี้เนี่ย skill ตกพื้นที่จะไม่แสดงผลนะครับ อืม อ่ะก็คือยกเว้นค่าผ่านทางไม่แสดงผล ปะ skill ตกพื้นที่ เมื่อตกพื้นที่เราเลือกย้ายอะไรแบบเนี้ย ตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามแล้วทาสีอะไรแบบเนี้ย ก็ทำไม่ได้ใช่ไหมล่ะ สามารถสร้างเอฟเฟกต์พื้นที่ซุ่มโจมตีได้สูงสุด เก้า พื้นที่นะครับ เมื่อเกินพื้นที่แรกก็จะถูกลบออกเหมือนเดิมเนาะ อันนี้เป็นการบังคับย้ายนะครับ ไม่ใช่การอัญเชิญเคลื่อนย้ายเนาะ เราไปดูเปรียบเทียบกับ costume เวอร์ชันหนึ่งกันนะครับ ว่าเราจะเอาเวอร์ชันไหนกันดี อ่ะ costume แม่มดเวอร์ชันหนึ่งนะครับ เอ่อ แม่มดเวอร์ชันหนึ่งเนี่ย skill ที่ไม่เหมือนกันคือตรงนี้นะครับ มันจะเอาละเว้นการยกเว้นค่าผ่านทางออก แล้วก็เปลี่ยนเป็นเมื่อทอยลูกเต๋าโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลบสิ่งติดตั้ง เอฟเฟกต์พื้นที่ และสิ่งอัญเชิญภายในช่วงลูกเต๋าออกนะครับ ผมแนะนำเป็น costume เวอร์ชันหนึ่งนะ เพราะว่า ตัวน้องเนี่ยมีเอฟเฟกต์พื้นที่ที่เป็น costume อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ซึ่งถ้ามีเอฟเฟกต์พื้นที่ซุ่มโจมตีแล้วเนี่ย เอ่อ เราก็ไม่ควรใส่จี้เอฟเฟกต์พื้นที่อื่นไปเพื่อทำลายเอฟเฟกต์พื้นที่ซุ่มโจมตีของเราเองหรือเปล่านะครับ ถ้าเอ่อมีความคิดเห็นแบบนี้นะครับ เราจึงควรเลือกคอสนี้ costume นี้นะครับ เพื่อที่เราจะเดินหรือว่าทอยลูกเต๋าเนี่ย โดยไม่มีสิ่งกีดขวางข้างหน้านะครับ เออ สิ่งกีดขวางข้างหน้า เอ่อ ไอ้พวกเอฟเฟกต์พื้นที่สิ่งอัญเชิญพวกเนี้ย อืม มัน มันจะได้ไม่กีดขวาง แล้วตัวเนี้ยนะครับผม เอ่อ ถ้าใส่คอร์สนี้นะ ถ้าใส่คอร์สนี้เราสามารถเอาไป เอ่อ combo กับจี้เครื่องรางที่เป็นรัตติกรแห่งมายาได้นะครับผม เพราะว่าจี้นี้นะครับ มันจะไม่ใช่เอฟเฟกต์พื้นที่เนาะ มันจะเป็นสิ่งอัญเชิญที่ถูกสร้างขึ้นบนหัวมุมแล้วก็พื้นที่พิเศษดังนั้น ดังนั้นมันก็จะไม่ เอ่อกระทบต่อเอฟเฟกต์พื้นที่ ของ costume นะครับ จะไม่กระทบต่อเอฟเฟกต์พื้นที่ซุ่มโจมตีเนาะ อืม เพราะว่ามันสร้างบนหัวมุมนะครับ อันไอ้ไอ้รัตติกรแห่งมายา มันเลยจะเอิมรู้สึกเชียร์เป็นรัตติกรแห่งมายามากกว่าพวกเปลวไฟแห่งโลกัน หรือว่าอัคคีภัยอะไรพวกเนี้ย อัคคีภัยที่มันเป็น มันเป็นยังไง เนี่ยมันเป็นจี้พวกเนี้ยอัคคีภัยอะนะครับ เออพอนึกออกไหม รัตติกรแห่งมายาเลย เป็นจี้ที่แนะนำกว่าเนาะ อืม จี้ใหม่เนี่ยรัตติกรแห่งมายา จี้นี้ก็เป็นจี้ที่เหมาะนะ จี้นี้ทำอะไรได้นะ จี้นี้ทำอะไรได้ เชิญอ่ะเข้าไปดูสิ จี้นี้นะครับผมก็เป็นอัญเชิญรัตติกรแห่งมายานะครับผมเงินเดือนบังคับย้ายป้องกัน เออ จี้นี้ก็ดีนะครับผม หรือว่าจี้อื่นก็ได้นะรัตติกรแห่งมายามีจี้หลากหลายให้เลือกสรรเลยนะครับผมก็ดูตามนี้ได้นะครับ ดึงใจโลเนาะ จี้แนะนำนะครับ ดึงใจโล นี่ตามนี้เลย ดึงใจโรนะครับ อันนี้เป็นสั้นแลนด์มาร์คเนาะ ย้ายตำแหน่งที่ยื่นแล้วก็ super shield หรือ hyper shield ก็ได้นะครับ hyper shield ก็คือ super shield อยู่ดีนะครับผม อืม ประมาณนี้สำหรับตัวละครใหม่นะครับผม เป็นตัวละครที่เล่นสนุกนะ มัน มันเล่นง่ายไม่ยาก มันไม่ มันไม่ได้ใช้ความคิดมากมายขนาดนั้นสำหรับตัวละครนี้ แถมโมเดลก็น่ารักด้วย ส่วนความโหดความเก่งกาจมันสามารถลบล้างตัวละครเก่าได้แบบขาดลอยไหม อันนี้ก็คือไม่อยู่ดีนะครับผม ตัวละครมันไม่ได้เก่งเวอร์วังอะไรแบบ แบบ แบบ แบบว่าเหนือชั้นไปสิบชั้นอะไรแบบเนี้ย ไม่ ไม่ถึงขนาดสิบชั้นนะครับผม เออ ประมาณครึ่งชั้นนะครับ มันไม่ได้เก่งกว่าจนตัวเก่าเล่นไม่ได้นะครับ ตัวเก่าก็ยังเล่นได้อยู่ แล้วก็มีโอกาสชนะอยู่ดีนะครับ อยู่ที่จังหวะการเล่นแล้วก็ดวงของคุณเองนะครับ เกมนี้เป็นเกมวัดดวงเนาะ เรากลับเข้าไปดูในเกมดีกว่านะครับผม ตอนนี้ เออ ออกมานานเหลือเกินนะครับผม ไปดูวิธีการตามหาของน้องตัวละครใหม่กันดีกว่า โดมินินะครับผม แนะนำให้ตามหาถ้ามีเพชรนะครับ มีเพชรสักห้าหมื่นน่าจะได้ costume อยู่มีโอกาสนะครับ แต่ไม่ได้ ไม่ได้การันตีเนาะ วิธีการตามหานะครับผมนี่ อ่า อย่างแรกเลยนะครับผม มีใบนี้ มีใบนี้ใบเดียว อันนี้ทุกคนมีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าทุกคนต้องมาซื้อจากร้านค้าลูกอมดาวเนาะ อืม พอซื้อมาแล้วหนึ่งใบ คุณสามารถตัดสินใจได้ว่าคุณจะใช้เพชร สองพัน เพื่อแลก S บวกหนึ่งใบมาเลยดีไหม ซึ่งเราต้องใช้ S บวกหกใบในการแลกน้องนะครับผม ซึ่งสามารถแลกได้ครั้งเดียวนะครับ ก็ต้องตัดสินใจก่อนว่าใน สองพัน เนี่ย เรามีโอกาสที่จะได้ S บวกหนึ่งใบไหม บอกเลยว่าไม่มี <laughs> ก็มีแหละแต่ว่า ไม่มีหรอกเออจะไปมีได้ไงล่ะ สองพัน โอ้ สองพัน จะมาหวัง S บวกหนึ่งใบ ไม่มีทางนะครับผม เพราะฉะนั้นอันเนี้ยถูกมากเนาะ ถูกมาก แนะนำให้แลกนะครับ แลกแล้ววัตถุดิบไม่หายไป สำหรับคนที่จะทำเนี่ยแลกแบบนี้ไปเลย ก็จะได้มาหนึ่งใบ เห็นปะ เราก็จะตามหาอีกห้าใบเท่านั้นเนาะ อืม อัพ S ให้เป็น ยี่สิบห้า นะครับ ตามหาวัตถุดิบในการอัพ S วัตถุดิบที่ใช้ก็คือเจ้านี่นะครับผม ก้อนอะไรสักอย่าง ซึ่งสามารถสุ่มได้จาก เอ่อ แพ็กการ์ด super special นะครับ พรีเมียม ห้าร้อย เพชรครั้งแรก แล้วก็ หนึ่งพัน เพชร เพชรครั้งถัดไป หรือจะเป็นแพ็กการ์ดพรีเมียมธรรมดาไหนอะ แพ็กการ์ดพรีเมียมธรรมดาในร้านค้าลูกอมดาวของดอง เนี่ยแพ็คเนี้ย แพ็กการ์ด พรีเมียม ซูเปอร์พรีเมียมธรรมดานะครับ ก็มีโอกาสออก แต่แนะนำให้สุ่มแพ็กการ์ด special super premium นะครับ เพราะว่ามันจะมีโอกาสออกมากกว่านะครับ น่าจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แหละนะ คิดว่านะครับ เดี๋ยวมาสุ่มให้ดู อันนี้ costume นะครับ สุ่มจากแพ็กเกจ costume เท่านั้นนะครับ หนึ่งพัน เพชรเนาะ อ่ะ ในนี้หน้านี้ก็มีนะ อันนี้เป็นแพ็ค costume นะครับ หนึ่งพัน เพชรนะครับ ร้านค้าลึกลับนะครับ ใครจะเติมนะครับ รับฝากเติมเนาะ ราคาเท่าในเกมของคุณเลยนะครับ ในเกมของคุณแสดงเท่าไหร่ ก็เท่านั้นนะครับ เพราะเป็นการรับฝากเนาะ ไม่รู้ว่าเขาทำให้ราคาถูกกันยังไง ทำไม่เป็นเหมือนกัน <laughs> มันต้องอย่างไรสักอย่าง สมัครแบบเปลี่ยนใช้ธนาคารของต่างประเทศมั้งที่ค่าเงินมันถูกมั้งไม่รู้เหมือนกันอะ ทำ ทำไม่เป็นนะครับ เราไม่อยากเสี่ยงทำด้วย <laughs> เนาะ ก็ราคาเท่าในเกมนะครับ ตามนั้นดีกว่าเนาะ แล้วก็มี อันนี้เป็นอีเวนต์เล่นนะครับ ถ้าเราปิดน้องมานะครับผม เราเอาน้องมาเล่นเนี่ย น้องโดมินิเนี่ย เล่นตามรอบเราก็จะมีโอกาสรับรางวัล โอ้ ต้องมาเล่นแล้วไหมเนี่ย ยี่สิบ เกมเนี่ย โอ้ นี่เห็นปะ ของรางวัลเยอะแยะรีบปิดนะเว้ย อีเวนต์นี้นะครับ อยู่ถึงวันที่ แปด เท่านั้นนะครับ แปด เท่านั้น อาทิตย์หน้าเท่านั้น มีจี้เครื่องรางใหม่นะครับผม อ่า นี่ไง รัตติกรแห่งมายาแนะนำให้ทำนะครับ ถามว่าสองอันนี้ต่างกันยังไงนะครับ ไอ้สีชมพูกับไอ้สีม่วงเนี่ย ต่างกันที่สีนะครับผม เห็นปะ สีชมพูกับสีม่วง อืม นี่แหละ ข้อต่างนะครับ จี้เครื่องรางนะครับผม ความสามารถเนาะ อันนี้อัพในเว็บให้แล้วนะครับทุกคน สามารถเข้าไปดูกันได้เนาะ แต่เป็นจี้ที่เหมาะกับน้องนะครับผม เป็นอันแรกเป็นดึงใจโลนะครับ อันที่สองเป็นรัตติกรแห่งมายาเนาะ อ่ะ เข้าไปดูก็ได้ ดูสักหน่อยก็ได้นะครับ จี้นี้ นี่นะครับผมก็จะเป็นรัตติกรแห่งมายานะครับผมแล้วก็ตกหรือสร้างแลนด์มาร์คหรือสกายแลนด์ของฉันโดยตรงเนี่ยเลือกเดินเตียงหัวมุมหรือพื้นที่พิเศษอ่าสองจี้นี้ combo กันนะครับผมจี้รัตติกรแห่งมายากับจี้ คุกกี้สไนเปอร์โดรนเนี่ย สองจี้นี้ทำคู่กันแล้วคุณจะ เอิ่ม เก่งกาจนะครับผมเลือกเลือกเดินไปหัวมุมก็คือเลือกเดินไปที่รัตติกรแห่งมายาอะไรแบบนี้ เออนี่นะครับผมจี้ฮาโลวีนก็แปลให้แล้วนะอันนี้เป็น จี้ภารกิจนะครับผม จี้ฮาโลวีนเป็นจี้ภารกิจในเว็บแปลให้แล้วจี้ไหนขาดจี้ไหนลืมแปลอะไรแบบนี้ก็ ติดต่อทักมาได้นะครับทักตรงไหน ทักในคอมเมนต์หรือว่าทักตรงเว็บก็ได้แล้วแล้วปุ่มปุ่มทักมันไม่มีหรอปุ่มทักไปไหนวะฮะ ปุ่มทักไปไหน ปุ่ม ปุ่มทักมันจะอยู่ที่หน้าแรกนะครับ นี่นะ ก็ส่งข้อความมาได้นะครับ ตรงนี้ แชทระบบนะแชทระบบนะแชทอื่นไม่ค่อยเห็นนะครับแชทบัญชีไม่ค่อยเห็นเด้อแชทระบบเด้อ ประมาณนั้น ไอ้รัตติกรธรรมายานี้เป็นป้องกันบังคับย้ายนะครับผมแล้วก็ทอดลูกเต๋าได้เงินรัตติกรอื่นดีกว่าไหมต้องเป็นรัตติกรนี้เท่านั้นไหม อ่ะรัตติกร รัตติกรเขียนอะไรแต่พออ่ากดผิดทำไมไม่หนา ทุกคนก็กดโฆษณาให้กันบ้างเด้อ รู้เปล่าผมกดเองผมจะโดนแบนนะเว้ย รู้เปล่า <laughs> ชอบลั่นกดเนี่ยรู้เปล่า กดแบบกดกด ไม่ได้พูดตรงนี้ไม่ได้ฉันจะโดนบินตรงนี้นี่แหละเอออะไรเนี่ยพูดอะไรเนี่ย <laughs> แล้วที่ก็ในมายานะครับผมก็ จะมีเอ่ออันอื่นด้วยนะครับผมมีเนรเทศรัตติกรแบบเนรเทศรัตติกรแบบด่านตรวจแล้วก็รัตติกรแบบเลือกเดิน ซึ่งน้องมินเลือกเดินแล้วอะเพราะฉะนั้นรัตติกรแรกเลยเป็นรัตติกรที่ดีที่สุดเนี่ยสองรัตติกรเนี่ยนะครับ เหมาะกับน้องเนาะเหมาะกับน้องประมาณนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นสองจี้ใหม่เหมาะกับน้องมากก็ ทำเลยนะครับระหว่าง costume กับจี้ เลือกอะไร เลือก costume เถอะ costume สวยกว่า <laughs> จริงๆมันก็เลือกยากอยู่นะอ่ะลองชั่งใจดูนะเลือกใครดี อันนี้อีเวนต์ อันนี้เป็นเปิดคอลเลกชัน เอ่อแผนที่ไม่ใช่คอลเลคชันแผนที่คอลเลคชันจี้เครื่องรางใหม่นะครับผมอันนี้เป็นอีเวนต์ฮาโลวีนของเขาทั้งหมดเลยเนาะก็จะมีอีเวนต์เล่นนะครับอย่าลืมมาเล่นรอบกันนะครับให้ครบหนึ่งร้อยรอบนี้รับของสุ่มไปตามนี้เลยแบบขั้นบันไดนะครับผมภายในวันที่ยี่สิบสองนี้เท่านั้นนะครับ อ่ะอันนี้พาดูให้หมดเลยละกันนี่ อันนี้เป็นภารกิจจำกัดนะครับผมทุกคนสามารถเริ่มภารกิจได้นะครับ ภารกิจนี้อยู่ตลอดซีซั่นเลย อ่าภารกิจอยู่ตรงนี้ นี่นะครับภารกิจ ก็ทุกคนก็เริ่มกันได้เลยนะครับ ก็มีแต่ล็อกอินกับเล่นนะครับ ภารกิจไม่ต้องแปลหรอกนะครับเนี่ยล็อกอินเล่นล็อกอินเล่น มีอะไรลืมแปลก็บอกกันได้เด้อเอาจริง ทำคนเดียวหาไม่ค่อยเจอนะครับ หรือว่าอยากมาช่วยทำไหมล่ะ มาได้เด้อแต่ไม่ไม่มีตังค์ให้นะ เพราะว่า <laughs> เว็บมันไม่ได้กำไรมีแค่มีแต่ขาดทุนนะครับแล้วมีอีเวนท์เที่ยวรอบโลกนะครับผมเที่ยวรอบโลกตามหาวัตถุดิบจากการท่องเที่ยวนะครับ ถามว่าต้องเที่ยวยังไงให้ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ดวงเนาะดวงดีก็รับไปเนาะ ดวงดีก็ได้ดวงไม่ดีก็ไม่ได้นะครับ อยู่ที่ดวงเปอร์เซ็นต์ออกก็ไม่ได้สูงมากนะครับ อันนี้อีเวนต์ เอ่อ อีเวนต์อะไรอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับ จี้เครื่องรางฮาโลวีนพวกนี้ก็ทำการแปลไว้ให้หมดเรียบร้อยแล้วในเว็บนะครับ ส่วนใหญ่เป็นความสามารถเดิม ก็ความสามารถเดิมทั้งนั้นนะครับ แค่เปลี่ยนเป็นความสามารถฮาโลวีนเนาะ โดยเราจะทำได้อย่างไร ก็คือจุดตรงนี้นะครับผมเป็นภารกิจบัตรผ่านเนาะ ภารกิจบัตรผ่านตรงนี้นะครับ เราสามารถปลดล็อกแต่ละภารกิจได้ก็ต่อเมื่อเราได้รับกุญกุญกุญแจนะครับ กุญแจ กุญแจนะครับอืมจากการล็อกอินเนาะล็อกอินเนี่ยเราก็จะได้กุญแจหนึ่ง สองดอกหรือว่าหนึ่งดอกวะ มันบอกไหม น่าจะได้หนึ่งดอกมั่งสองดอกมั่งแล้วแต่มันจะขึ้นมานะครับผมตอนล็อกอินเข้ามาตอนแรกมันจะเป็นรูปกุญแจเนาะ อืม เราก็จะได้อีกเมื่อเอ่อ เมื่ออะไรเมื่อเราชนะนะครับในแผนที่ ใหม่ใช่ไหม ในการต่อสู้แบบทีมนะครับ เอ่อ อะไรนะแผนที่ชื่ออะไรนะตั้งตั้งชื่อมันว่าอะไร จำจำชื่อไม่ได้นะครับเราต้องเล่นทีมในแผนที่ใหม่อ่ะ พอเล่นทีมชนะเนี่ยในแผนที่เนี้ยเราก็จะได้กุญแจหนึ่งอันนะครับ โดยรวมแล้วทั้งหมดเนาะมันแค่สิบครั้งต่อวันนะครับ อืม แล้วก็ทุกวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับเราสามารถ เติมเงินนะ <laughs> ซื้อกุญแจได้ นะ เสาร์อาทิตย์ ใช่ไหมชำระเงินเพิ่มเติม หรือเปล่า ไม่รู้วันเสาร์อาทิตย์อาจจะแจกเพิ่มหรือเปล่าหรือว่าซื้อนะครับ เออแต่เราฝากฝากฝากเติมได้นะครับแล้วก็มีมาร์ตี้มาอีกแล้วเนาะอันนี้เล่น ดวลสลับแผนนะครับผมเล่นโหมดดวลสลับแผนเพื่อ เอ่อพิชิตน้องมาร์ตี้นะครับไปเล่นไป ยี่สิบรอบไปไปเล่นเลย นะครับประมาณนี้หมดแล้วสำหรับกิจกรรมใหม่ยังไม่เลิกครบรอบสิบเอ็ดปีอีกเหรอฮะ เออก็ไม่เป็นไรอยู่ก็ดีแล้วใช่ไหม ประมาณนี้หมดแล้วกิจกรรมสำหรับรอบนี้นะครับผมก็อธิบายหมดเปลือกเลยมั้ง พูดไปเรื่อยจริงๆเราพูดไปเรื่อยไม่สุ่มสักทีเนี่ยอยากสุ่มอันเนี้ยเออประมาณนี้นะครับผมสำหรับอีเวนต์นี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกคนบ๊ายบายครับ